ทำไมต้องด่าน้องตลอดเลย น้องทำอะไรผิด พูดดีๆกับน้องไม่เป็นเหรอตะคองน้องตลอดเลย น้องเสียจุยนะ น้องเสียจุย พูดดีๆกับน้องมันยากนะหรือไง
อืม
พูดสิพี่เฉโป
พี่ขอโทษนะที่พี่พูดไม่ดีกับน้องเด็ก
จริงเหรอ พี่เฉโปขอโทษเด็กๆไว้จริงๆเหรอ
เด็กพี่มาคิดดูดีๆพี่ว่าพี่ก็พูดไม่ดีกับเองจริงๆว่ะ
ฮะพี่เฉโป
เด็กพี่ขอโทษนะที่พี่พูดไม่ค่อยดีอย่าถือสาพี่เลย
พี่เฉโปน่ารักจังเลย ขอโทษเด็กๆจริงๆเหรอ เงอ